Audio Book สุขกับเสียง
นิทานอีสปคำกลอนเรื่องกาดำกับหงส์ขาว แต่งโดยพี่ตุ๊บปองเรืองศักดิ์ปิ่นประทีปปั้นภาพโดยพี่นัทณัฐพลชัยวัฒน์กากาก้ากากานกกออากา บินมาคล้ำคล้ำ กระพือปีกบินลิบลิบขมุบขมิบสองคำสามคำ ทำไมขนดำอย่างนี้หงุดหงิดทุกทีทำไมดำดำ ทำไมหน้าดำอย่างนี้หงุดหงิดทุกทีทำไมดำดำ บินผ่านธารน้ำใสใสรำไรรำไรขาวขาวในน้ำ โฉบปีกเกาะบนขอนไม้สวัสดีทักทายหงขาวงามงาม แช่น้ำทั้งวันใช่ไหมขนจึงขาวได้ไม่มีสีดำ กากระโจนลงน้ำแล้วแช่ขาวแน่สวยแน่ขาวแน่หายดำ ขัดปีกขัดขนขัดขัดเงาในน้ำชัดกาหัวขมำ ฮึดฮัดขัดอกขัดใจทำไม ทำไมยังดำดำดำ ขนหงร่วงหลุดกาเก็บมาแซมาเหน็บกระด่างกระดำ ฮัดเชยขนขาวกระจายร่วงหลุดหล่นไปเหลือแต่ขนดำ คลุกทรายขาวคล้ายคลุกแป้งกาดำยิ้มแฉ่งมาร่ายมารำ ฮัดเชยทรายขาวกระจายร่วงหลุดหล่นไปเหลือแต่ขนดำ ขอตกร้องไห้แงแงทำไมมีแต่ขนดำดำดำ ทำไมไม่ขาวเหมือนเขาเศร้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 าดำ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  หงเตือนเพื่อนรักกอกาตัวเรามีค่ามากกว่าขาวดำ ใจดีคิดดีทำดีไม่ใช่อยู่ที่ขาวขาวดำดำ
Audio Book สุขกับเสียง